ที่สองก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าจ้ะ ลูกค้าจะได้มีรูปสวยๆครับผม บางที เจอลูกค้าใจดีมีเมตตากับพวกลุงอย่างเงี้ยขอรับบางทีเขาก็ให้ทิปมั่งให้พิเศษมั่งขอรับผม ส่วนเรือนทางขวามือนี่ก็สมัยนั้นก็จะเป็นเรือนเดี่ยวขอรับ เรือนเดี่ยวนี้ก็ ชนชั้นกลางขอรับผม
ค่ะ
ก็ไม่รวยไม่จนขอรับ ก็จะมีอาชีพทำไร่ไถนา ปลูกข้าวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอย่างที่เราเห็นขอรับ ส่วนท้ายเมืองนู้นก็จะเป็นปลายสวนพญาจ้ะ ส่วนที่มีปล่องควันขึ้นนี่ก็เมื่อก่อนนี่เขาจะเคี่ยวน้ำตาลอ้อยขอรับ หน้าอ้อยนะขอรับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่หน้าอ้อยขอรับผม ก็เลยทำเต้าหู้แผ่นแทนขอรับ พอทำเต้าหู้แล้วก็ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บจ้ะ ตรงแพนี้นะครับ จะมีเรือจอดเทียบท่าอยู่ครับ
เห็นเรือไหมลูก
นี่ก็คือหงส์ดำครับผม
ตัวดิเป็ด
เป็ดหง
จ้ะ
หง
หง
ส่วนซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงสีข้าวโบราณครับ สีด้วยคันโยกตามด้วยครกกระเดื่องครับผม
อืม
คือพูดง่ายๆก็คือฟิตเนสโบราณ